สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแส reaction นะครับ หนังที่ผมจะ reaction ในคราวนี้นะครับ คือเรื่อง Land of Smile นะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผม reaction ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ คอมเมนต์กันมาเพียบเลยนะครับ ในเรื่องย่อคร่าวๆที่ผมอ่านมานะครับ ก็เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่เหมือนแบบพอมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ แล้วก็โดนลักพาตัวมา เพื่อนสนิทของเธอเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าจะมาตามหาเพื่อนนะครับ เราไปลองไปดู trailer พร้อมกันเลยครับผม
No, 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 no. Please, no, please, just, why are you doing this? I don't know if I'm gonna make it out of here.
No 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 หืม
I am about to go on the adventure of a lifetime with my best friend Penny, and that's all that matters.
พังงานหรือเปล่า มี ทาสีหน้า ด้วย
I'm going to Thailand!
You up for some island hopping?
ใช่เลย
I haven't talked to Penny yet.
This is what the lifestyle is all about.
ธงชาติมาเลยนะครับ
Just picking up and going in a moment's notice.
อืม But in a moment
I always keep the camera rolling just in case.
What's it for?
It's a documentary about backpackers.
it can become a night.
Penny's arriving today, so I have to find out what time to meet her.
I have your Penny. What I want from you is very simple. Keep having fun with your new friends. Nothing more.
เล่นในร้าน คอมอ่ะ
You know what this is, right? And have you ever seen the movie The Game?
โอ้โคตรไทยเลย อ่ะ
It scares him straight, makes him realize what's most important in life.
Are you sure?
This can't be real. The way I see it, get out there and have some fun. Those were the instructions.
This is insane.
อืม เพ้นสีเรืองแสงนะ อ้าว เมาไม่ได้สติ
Something I need you to see.
อืม
What the fuck?
You expected some weird shit like this.
It's Penny's. What are you doing? Taking these to the police.
The Thai police department is one of the most corrupt police departments in the world.
โห
You think they care who did what?
You said this was just a game.
No, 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 no.
ในหนังมันบอกว่าไทย police เนี่ย
We want to protect Penny.
ขึ้นชื่อเรื่องการคอร์รัปชันเลยนะครับ
What else are you keeping?
การแบบโกงอะไรเงี้ย อืม
People never see what's sitting right in front of them.
We need to leave now. I feel like I'm going insane.
เบิร์ด
Everybody's a bit insane.
เปลลง
I did everything I could to save her.
เฮ้ย Land of รอยยิ้ม Land of Smile อืม ก็ พอผมดูเนี่ยแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าตื่นตาตื่นใจดีเหมือนกันนะ อืม แต่ในตัวเนื้อหนังเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามัน based on true story หรือว่าอะไรนะ แต่พอดูแล้วเรารู้สึกถึงคดีที่สองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษมาเที่ยวแล้วก็เสียชีวิตที่เมืองไทยนะครับ อืม แล้วในหนังเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกนะว่าไปเที่ยวเกาะอะไรที่ไหนอะไรเงี้ย อืม แต่โดยรวมนี่ผมชอบความเป็นไทยหลายๆอย่างนะครับ ที่เขานำเสนอมาไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยที่แขวนอยู่ตรงรถ หรือว่า จะเป็นการแบบทาสีเรื่องแสงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ การที่แบบนางเอกแบบไปเล่นร้านเน็ตอะไรเงี้ยคือแบบ คือแบบเหมือนแบบ อาจจะอ่านข้อความหรือวิดีโอจากฆาตกรแต่แบบดูในร้านเน็ตอ่ะเออแบบ มันเจ๋งดีอะมันแบบมันมันดูไทยดีอ่ะเออ แต่ในตัวหนังเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกนะครับว่าฆาตกรที่ใส่หน้ากากตัวตลกเนี่ยเป็นคนไทยหรือคนฝรั่งนะอืม แต่การที่แบบตัวฆาตกรเนี่ยใส่หน้ากากตัวตลกเนี่ย แต่อยู่เมืองไทยเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ยคนไทยด้วยเนี่ยมันยังไม่อินกับพวก เอ่อหน้ากากตัวตลกหรือว่าชุดตัวตลกอะไรอย่างนี้นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการที่จะไปล้อกับคำว่า Land of Smile ด้วยหรือเปล่าว่าตัวตลกก็คือยิ้มไงอ่าซึ่งหนังมันก็ยังไม่ได้บอกนะว่าฆาตกรเนี่ยที่จับสาวๆไปเนี่ย <laughs> เอาไปทำอะไรนะครับเพราะว่าจากในฉากนี้ก็แค่เหมือนแบบว่าจับมัดปากแล้วก็ล็อกอยู่กับเก้าอี้แต่ก็เหมือนไม่ได้ฆ่าหรือว่าไม่ได้อะไรนะครับอืม ก็ถือว่า น่าตื่นเต้นดีเหมือนกันนะอืมเราก็จะได้รู้มุมมองของฝรั่งที่มองมาที่ไทยด้วยว่าเป็นยังไงนะครับผม แต่หนังเรื่องนี้นะครับมันออกฉายตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับก็ไม่ได้เข้าฉายในเมืองไทยนะครับก็โดนแบนในเมืองไทยน่าจะตลอดแล้วครับเพราะว่าคงไม่อยากให้แบบว่า เมืองไทยดูแย่ในสายตาโลกนะ <laughs> อืมแต่คอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับเขาก็บอกดูแล้วนะครับจากเว็บนอกอืมแต่ผมก็ยังไม่ได้ดูนะและถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวเรื่องนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์หรือลองไลค์มาหน่อยนะครับผมจะได้รู้ว่าเออเพื่อนๆอยากให้ผมไปดูหรือเปล่าถ้าอยากให้ไปดูก็ไลค์กันเยอะๆนะครับแล้วผมจะไปดูเรื่องนี้แล้วมารีวิวให้ฟังนะครับผมแล้วเพื่อนๆว่าหนังเรื่องนี้น่าดูหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบดูหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
See what's sitting right in front of them.
You need to leave now.
I feel like I'm going insane.
Everybody's a bit insane.
I did everything I could to save her.